ยืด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  ขนมจีนร้านนี้อร่อยมาก ทุกคนค่ะ เหนียวเหนียวนุ่มนุ่ม สวัสดีจ้า มื้อนี้จี่เห็ดตะไคร้จ้า มื้อนี้จะซุบเห็ดตะไคร้จ้า เห็ดตะไคร้น่ากินมากเลย อันนี้ตั้งแต่รุ่นปู่แล้วนี่ เห็ดตะไคร้นี่ <laughs> มีแต่แก่ๆ สงสัยเห็ดตะไคร้รุ่นปู่ มีแต่ดอกรุ่นแบบ รุ่นทวดพู้นละนี่ ใบไปใส่กับเน่าเหี่ยวหมดละนี่ นี่อันนี้จังนุ่มๆ บานๆ ทันได้บานจุ่มๆ พอดี อันนี้ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดละนี่บาน มื้อนี้จะซุบเห็ดตะไคร้แซ่บๆ จ้า แต่ว่าบ่กินนำเพิ่นดอก มันขิว เห็ดตะไคร้เพิ่นว่ามันหอม แต่ข้อยว่ามันขิว ก็จะเฮ็ดให้อีพ่อกับอีแม่กินจ้ามื้อนี้ มาจ้า กินซุบเห็ดตะไคร้นำกันจ้า แม่ว่าบักกอก บักนาว บักนาว กินเลย ว้าว สวัสดีจ้า วันนี้ยามมื้อแลงเฮ็ดแนวกินแล้วแล้ว มากินข้าวจ้า กับข้าววันนี้น่ากินมาก ซุปเห็ดตะไคร้ ผัดหอย หอยอะไรแม่ หอยแครงบ้าน
แค่หอยแครงทราย
หอยทราย ส้มตำ อันนี้ก็กานทูน แล้วก็หมากมะระ ลูกชิ้น กับข้าวปุ้น มื้อนี้เอาน้ำข้าวปุ้นอยู่สำนักงานมา น้ำมันตำบักหุ่ง เสียดาย ก็เลยว่าสิเอามากินกับข้าวปุ้น แซ่บหลาย มาเด้อจ้า มากินข้าว กินก่อนอีพ่อแล้ว กินข้าวปุ้นกับข้าวอัน ใส่เส้นพะนะ อีพ่อเพิ่นซื้อเส้นมาอีก ก็เลยโซเรโซเรใส่กัน ครับ ก้านทูน ก้นต้นคูน ต้นคูนบ่แม่ ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหยังวะ มันละ ขมขม <laughs> มันละขมขม คือมองว่ากินดิบๆ มันจะขมบ่ ขมเวอร์
บอกว่าเดี๋ยวหาเงินนะ
พี่ดาวมาไม่กินลูกชิ้น
เนี่ยมันเป็นมาก มากขนมลูกมือ เหมือนยังมีมาก
หอยหน่วยใหญ่แฮง ซุมื้อผัดหอย มื้อนี้ต้มกินกับตำบักหุ่งจ้า มาฮ้อง มันต้องฮ้องยามมื้อแลงซุมื้อ
จะจี้จางฮะ
เอาลืมบอก เห็ดบ่ได้ใส่เกลือ เอากินกับเอา
50 บาท มาให้
นัวบ่บุ ซุป
ให้หมูโดดบ่ ชอบมันหวาน ตั้งไหน
ให้ปลาแดก อันนี้ก็ใส่แต่ปลาแดก เขาปรุงมาแล้วบ่ต้องใส่หลาย แซ่บแซ่บ ข้าวปุ้นอันนี้เหนียวเหนียว น้ำเหนียว ไข่ต้ม พอบ่ ผัดหอย มื้อนี้มาผัดต้มอ่ะ สมใจอยาก ตำบักหุ่งน้ำมันเหลือหลาย เฮ้ย บอกว่าหนูจะห่อกลับมาบ้าน อย่าไปคนใส่ขนมจีน มาคนใส่ข้าวปุ้น
อันนั้นมึงต้มใส่หยังมื้อนี้คือจางแท้
จางอีกแล้ว ใส่ทั้งเกลือ ใส่ทั้งน้ำปลา ใส่ทั้งรสดี หันมาแบบนี้อีก เพิ่มเกลือหน่อยนึง
อิ่มบ่
อยาก ไม่หวานอ่ะ
พูดนะ
หวานจริง
มันพูดเนาะ มันกอดว่ามันเปียกเนาะ
แม่ต้องเอามาคั้นส้มอ่ะ ขอน้ำมาคั้น ยืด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  ขนมจีนร้านนี้อร่อยมาก ทุกคนค่ะ เหนียวเหนียวนุ่มนุ่ม
แต่ว่ามันเก็บหายใจสบาย
ไม่เหยียบพ่อจับ
มาแล้วจมแล้ว
นี่ยัง
ไม่เหยียบพ่อจับเรื่องเนี่ย
เหยียบมันแนวแล้วไม่เก็บ
มาแล้วเพิ่นสิจม ดิพอกำลังมา กินข้าวก้อนนี่พอละ เขาก็กินพอบ่ทันได้อิ่มดอก
เอากดต้องไล่ให้ด้วย สนใจให้น้ำเนี่ยเฮ็ดหยังก็ได้
<laughs> เขาบอกว่าไงเหรอ
เขาคือไปทำ
ว่ากดเบิ้งกดเบิ้ง
เขาคือไปประชุม
กดเบิ้ง
โรงเรียนดอยเมื่ออื่น
อ๋อ พรุ่งนี้วันศุกร์
เออกดเบิ้งบ่ชัวอันนั้นน่ะมันมีเขาให้บอกเบิ้งอยู่หั่นล่ะ
เอาไม่เป็น วาระเข้าประชุมขอความร่วมมืออสมทุกคนเข้าร่วมโดยพร้อมเพรียงกัน ตามหนังสือนะคะ อ่านดูว่าบางไหนเนี่ย
โรงเรียนดอย
รสชาติ สีเสียงสา เขาบอกว่า กองทุนหลักประกันสุขภาพลดและเลิกขยะ ลดขยะลดโลกใส่ใจสิ่งแวดล้อมวันศุกร์ที่ 21 นะหอประชุมโรงเรียนบัวใหญ่วิทยาคม ในการนี้อสมหมู่ที่ 11 ตำบลบัวใหญ่ จึงขอเรียนท่าน หมู่ 11เป็นเจ้าภาพ โอ้โอ้
สองตัว ตัวตาย ไม่ตาย
ห้องแต่ว่ารับทราบค่ะ ว่าเดี๋ยวรับทราบ เรียบร้อย ไข่ห้างห่าง
น้ำมันเนี่ยมันก็ไม่กิน
ยังบ่เอาเนื้อปูเนี่ยนี่เป็นเอาไว้จังซี่
ครับกูต้องท่านขันมึงขันว่ะ
พอไหมยังดอก
หนามันคืออะไรมันหยาบ มันต้องกินกับกรอบ
มาหา มันมารถมันมาแม่ลงมันไม่มา
มันหวานมาซองแม่นี่
มันมาแล้ว
เจ้าของเจ้าว่าอีเมียลมทับบ้าไว้ก่อนเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาเพิ่นก็บ่เป็นหยังหลายเลยละวันเนาะ
ไม่มาเลยสิ เพิ่น พยายามแม่ไม่จ่ายไม่มาสิ ยังไง มา
หวาน
มามา
พอทุ่งอะไรเนี่ย
โลกแล้ว
ของม่วงอ่ะ
30เมื่อไหร่
อืม
30
อืม
โม่นั่นละ10 บาทใช่
ที่บ้านก็เรียกครับเขาแล้ว
คือน้ำเมียเขาใหญ่อย่างก่อนผู้เป็นตาย ยุ่งกลางนะ
นี่ก็ยังดีเนี่ย
เนี่ยเขาใหญ่ดี มันไม่กินซื้อเมียกันนะ หมากไม้มายังก็ไม่ได้กินมันเหมือนกันเนาะ
นั่งที่รางวัลได้ไหม
ทุกคนคะการได้กินข้าวอยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นอะไรที่หาได้ยากมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพ่อแม่เราก็ต้องทำให้ทุกอย่างมีความสุขที่สุด อยู่กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันไม่ต้องอาหารเลิศหรู แต่เราก็กินอาหารแบบบ้านๆอยู่ดีกินดีทุกอย่างค่ะ อยากกินอะไรท่านก็ซื้อมากิน <laughs> อยากกินส้มตำพ่อก็ซื้อเส้นมะละกอมาให้ตำให้ค่ะวันนี้ได้ค่ะส้มตำมาจากที่สำนักงานพอดีเลยนะคะ ก็เลยได้มาคนใส่กันเลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Krupueng ด้วยนะคะ หลังจากนี้อาจจะอยู่กับครอบครัวน้อยลง แต่ยังไงก็จะทำคลิปเพิ่มให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ตอนนี้ Krupueng กลับมาแล้วนะ หลังจากที่ทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว หลังจากสอบเสร็จแล้ว Krupueng ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะมาทำคลิปให้ทุกๆคนได้ชมได้ติกันนะคะ ถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Krupueng ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ